คือมีคำถามหนึ่งค่ะที่แบบคาใจมาตลอดเลย
ครับ
เวลาเราไปทำบุญตั้งใจอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็อุทิศให้คนที่เรารักที่เขาจากไปแล้ว
อืม
ลึกๆก็อดสงสัยไม่ได้ว่า บุญที่เราทำเนี่ย มันจะส่งไปถึงเขาจริง ๆ หรือเปล่าคะ
ครับ
แล้วถ้าถึงมันเดินทางข้ามภพภูมิกันด้วยวิธีไหน
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าหลายคนก็อยากรู้
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นน่ะนะ แต่ในทางพุทธศาสนาเรื่องนี้มีคำอธิบายที่ผมว่าน่าทึ่งมากนะครับ
อืม
ซึ่งพอเราเข้าใจแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่าหัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำบุญด้วยเงินเยอะแค่ไหนเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่อยู่ที่พลังของสิ่งที่เรียกว่าเจตนาหรือความตั้งใจของเราล้วนๆเลย
โอเค งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะพาไปสำรวจกลไกเบื้องหลังนี่แหละ
ครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่า พลังงานที่มองไม่เห็นเนี่ยมันทำงานกันยังไง
ใช่แล้วครับ และเพื่อให้เข้าใจกลไกทั้งหมดนะ เราต้องเริ่มจากจุดแรกสุดก่อนเลยว่า
ว่าอะไรคะ
ว่าจริง ๆ แล้วบุญเนี่ยคืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บนะ นึกถึงเรื่องเล่าคลาสสิกเรื่องหนึ่งขึ้นมาทันทีเลย
เรื่องไหนครับ
เรื่องของพระเจ้าปเสนทิโกศลไงคะ ที่ท่านจัดงานถวายทานแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
ครับ ระดับประเทศเลย
ใช่ แต่ผลบุญที่ท่านได้กลับมีน้อยกว่านายปุณณะ ซึ่งเป็นแค่คนเลี้ยงม้าที่แทบไม่มีอะไรเลย คือได้ยินครั้งแรกก็งงเลยค่ะทำไมการให้ที่มันยิ่งใหญ่กว่าถึงได้ผลน้อยกว่าล่ะคะ
คำถามนั่นแหละครับ ชี้ไปที่หัวใจของเรื่องเลย
อ๋อ
เพราะในทางพุทธศาสนานะครับ บุญเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันด้วยมูลค่าของสิ่งของ
ไม่ได้วัดที่จำนวนเงิน
ไม่ใช่เลยครับ แต่วัดกันที่คุณภาพของเจตนา ซึ่งเป็นพลังงานทางจิตล้วน
คุณภาพของเจตนา
ๆ ใช่ครับ โดยจะดูจากเจตนาใน สาม ช่วงเวลาสำคัญ ช่วงแรกเลยนะ คือเจตนาก่อนทำหรือพุพพเจตนา
ก่อนทำ
ครับ คือความรู้สึกยินดี ความตื่นเต้นที่เราจะได้ทำความดีอันนั้น
น่าสนใจจังค่ะที่ว่าเจตนาก่อนทำก็สำคัญ แต่สมมุตินะคะว่าตอนแรกเราไม่ได้อยากทำเลย แต่เพื่อนลากไป
ครับ <laughs> ฮ่าฮ่า
แต่พอไปถึงวัดเห็นบรรยากาศแล้วมันพาไป จิตใจมันเลื่อมใสขึ้นมาตอนนั้นเลย แบบนี้บุญจะลดลงไหมคะ เพราะจุดเริ่มต้นไม่ค่อยสวย
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากครับ คำตอบคือ เจตนาช่วงที่สองเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
ช่วงที่สอง
ครับ เจตนาขณะทำหรือมุญจนะเจตนา คือในขณะที่เรากำลังทำความดีนั้น จิตเราจดจ่ออยู่กับการกระทำนั้นอย่างเต็มที่
มีสมาธิ
ใช่ ไม่วอกแวก ต่อให้ตอนแรกไม่ตั้งใจนะ แต่ถ้าณวินาทีที่ทำจิตเราผ่องใสและตั้งใจจริง พลังบุญก็จะเกิดขึ้นมหาศาลเลย
อ๋อ อ
และช่วงสุดท้ายที่จะมาเติมเต็มก็คือ เจตนาหลังทำครับ หรืออปราประเจตนา
หลังทำเสร็จแล้ว
ใช่ครับ คือทำบุญเสร็จแล้วเราก็ยังรู้สึกปลาบปลื้มใจ อิ่มเอมใจ ทุกครั้งที่นึกถึงบุญนั้น
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าในกรณีนายปุณณะ สิ่งที่เขามีแบบเต็มเปี่ยม แต่พระราชาอาจจะขาดไปก็คือความรู้สึกอิ่มใจปลาบปลื้มท่วมท้นนี่เอง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พลังตรงนี้เขาเรียกว่ากำลังของปีติ
กำลังของปิติ
ครับ
นายปุณณะอาจจะไม่มีทรัพย์สินอะไร แต่จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความยินดีอย่างแท้จริงในทุกขั้นตอนเลย พลังบุญหรือที่เรียกว่าบุญญานุภาพ มันจึงทวีคูณขึ้นมหาศาล
ในขณะที่พระราชาอาจจะทำตามธรรมเนียมไป
ใช่ค่ะ อาจจะทำไปตามความเคยชิน ความรู้สึกมันเลยเจือจาง พลังของจิตก็เลยไม่เข้มข้นเท่า
เรื่องเจตนานี่เคลียร์มากเลยครับ แต่ก็ยิ่งทำให้สงสัยไปอีก
ครับ
ถ้าพลังงานบุญมันเกิดขึ้นในใจเราตรงนี้ แล้วมันจะข้ามมิติไปหาคนที่เราคิดถึงได้ยังไงครับ ในเมื่อเราอยู่กันคนละโลกแล้ว
ประเด็นนี้ต้องอธิบายด้วยความแตกต่างของเครื่องมือในการรับรู้ครับ
เครื่องมือรับรู้
ใช่ครับ มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยรับรู้โลกผ่านประสาทสัมผัสทางกายใช่ไหมครับ ตาหูจมูก ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างหยาบ
อืม
ทำให้กระแสจิตของเราถูกจำกัดอยู่แค่ในมิติทางกายภาพเป็นหลัก
เหมือนกับว่าเราส่งสัญญาณออกไป แต่ผู้รับต้องมีเครื่องรับที่จูนคลื่นตรงกัน
โอ้ เปรียบเทียบได้ดีเลยครับ ในขณะที่ภพภูมิอื่นที่เป็นกายทิพย์เขาไม่มีร่างกายหยาบๆแบบเรา ค่ะ
เขาจึงรับรู้สิ่งต่างๆ ด้วยจิตโดยตรง ซึ่งมีความละเอียดอ่อนกว่ามาก
อ๋อ
ทำให้พวกเขาสามารถรับคลื่นพลังงานที่ละเอียดอย่างพลังงานบุญได้ง่ายกว่าเราเยอะเลยครับ
พอจะนึกภาพออกค่ะ
เปรียบเหมือนเรามีวิทยุที่รับได้แค่คลื่น เอ เอ็ม แต่พวกเขามีเครื่องรับที่จูนได้ทั้ง เอฟ เอ็ม คลื่นดิจิตอล หรือแม้กระทั่ง Wi-Fi ที่เรามองไม่เห็นนะครับ
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นเหมือนตัวกลางหรือเสาสัญญาณที่ส่งพลังงานบุญนี้ไป
สื่อกลางหลักเลยนะ ก็คือตัวพลังงานบุญหรือบุญญานุภาพที่เราเพิ่งคุยกันไปนี่แหละครับ
ตัวพลังงานเองเลย
ใช่ครับ เมื่อเราทำบุญด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์และปีติยินดี มันจะเกิดเป็นพลังงานกุศลขึ้นมา แล้วพอเราตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ ระบุชื่อผู้รับชัดเจน
ค่ะ
มันก็เปรียบเหมือนการใช้กำลังของจิตของเรานี่แหละกำหนดทิศทางของพลังงานนี้ให้พุ่งตรงไปที่เป้าหมาย
น่าทึ่งมาก
และยังมีสื่อเสริมที่น่าสนใจด้วยนะ
อะไรคะ
ก็คือเหล่าเทพยดาที่เรามักจะอัญเชิญท่านมาเป็นสักขีพยานตอนทำบุญนะครับ
อ๋อ ที่เรากล่าวเชิญท่าน
ใช่ครับ บางครั้งท่านอาจจะทำหน้าที่เหมือนบุรุษไปรษณีย์ทิพย์ ไปแจ้งข่าวแก่ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับว่า ตอนนี้นะ ญาติของท่านทำบุญอุทิศมาให้แล้ว จงไปอนุโมทนาเถิด
เดี๋ยวนะคะ พอฟังแบบนี้เรารู้สึกเลยว่า ความเชื่อที่ว่าเราทำบุญเยอะๆ แล้วจะไปล้างบาป หรือหักลบหนี้กรรมให้คนตายได้เลยเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่ความเข้าใจที่ถูกต้องทั้งหมดใช่ไหมคะ เพราะสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับตัวผู้รับเอง
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย
อืม
คือเราอาจจะเข้าใจผิดกันมาตลอดว่า การอุทิศบุญคือการโอนบุญของเราไปให้เขา
เหมือนโอนเงินในแอป
ใช่เลย แต่จริงๆ แล้วมันคือการสร้างโอกาสและส่งเทียบเชิญไปให้เขาต่างหาก
อ๋อ เราเป็นคนจัดบุฟเฟ่บุญให้
ถูกต้องครับ แล้วส่งสัญญาณไปบอก แต่เขาต้องเดินมารับประทานด้วยตัวเอง
แล้วใครบ้างคะ ที่จะมารับเทียบเชิญนี้ ต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือเปล่า หรือว่าอยู่บนสวรรค์ในนรกก็รับได้
โดยหลักแล้วนะครับ ผู้ที่จะรับได้ต้องอยู่ในภพภูมิที่เอื้ออำนวย และกำลังรอคอยอยู่
รอคอยอยู่
ครับ ในพระไตรปิฎกจะระบุไว้ชัดเจนเลยว่า เป็นภพภูมิของเปรตจำพวกหนึ่ง ที่เรียกว่าปิติวิสยเปรต
ชื่อเฉพาะเลย
ครับ ซึ่งเป็นเปรตที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยส่วนบุญที่ญาติอุทิศให้โดยเฉพาะเลย
อ๋อ ส่วนภพภูมิอื่นอาจจะรับได้ยาก
ใช่ครับ อย่างสัตว์นรกนี่กำลังทุกข์ทรมานแสนสาหัส เกินกว่าจะมีสภาวะจิตมารับรู้หรือยินดีได้
แล้วเทวดาล่ะคะ
ส่วนเทวดาบนสวรรค์ท่านก็กำลังเสวยสุขทิพย์ของตัวเองอยู่แล้ว จึงอาจจะไม่จำเป็นต้องรับบุญของเราครับ
แสดงว่ากุญแจสำคัญที่สุดไม่ใช่การส่งของเราแต่คือการรับของเขา ซึ่งคำที่ได้ยินบ่อยๆ คือคำว่า อนุโมทนา คำนี้จริงๆ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
อนุโมทนาคือหัวใจของกระบวนการทั้งหมดเลยครับ
ขนาดนั้นเลยอะ
ครับ มันคือการที่ผู้รับเกิดความรู้สึกยินดีในบุญที่ผู้อื่นทำให้ หรือในทางธรรมะคือการเกิดมุทิตาเจตสิกขึ้นในใจ
ความรู้สึกยินดี
ใช่ครับ เมื่อดวงวิญญาณนั้นรับรู้ข่าวสารจากเรา ไม่ว่าจะด้วยตัวเองหรือมีเทวดาไปบอก แล้วเกิดความชื่นชมยินดี กล่าวคำว่าสาธุด้วยใจจริง ในวินาทีนั้นเองครับ
ค่ะ
บุญใหม่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองทันที
โอ้โห นี่คือจุดที่ทึ่งมาก ไม่ใช่บุญของเราที่ย้ายไปหาเขา
ไม่ใช่ครับ
แต่เป็นบุญใหม่ที่เกิดขึ้นณตรงนั้น กับเขาเองเพราะความยินดีของเขาล้วน
ถูกต้องครับ ดังนั้นแม้ว่าตอนมีชีวิตอยู่เขาอาจจะไม่เคยฝึกฝนเรื่องการชื่นชมยินดีในความดีของคนอื่นมาก่อนเลยนะ
ๆ ค่ะ
แต่ถ้าในขณะนั้นเขาสามารถเกิดความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีขึ้นมาได้แค่ชั่วขณะจิต บุญก็ย่อมสำเร็จแก่เขาในทันที
แล้วผลบุญนั้นก็อาจจะ ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ได้
ได้เลยครับ อาจจะส่งให้เขาพ้นจากความทุกข์ในภพภูมินั้นได้เลย และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ หลักการแห่งการยินดีเพื่อสร้างบุญนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผู้ที่รุ่งลับไปแล้วนะครับ
อ้าว
แต่มันเป็นเครื่องมือสร้างบุญที่ทรงพลังที่สุด ที่เราคนเป็นๆนี่แหละ สามารถทำได้ทุกวันทุกเวลา
น่าสนใจมากค่ะ หมายความว่าแค่เราเห็นคนอื่นทำดีแล้วเรายินดีด้วย เราก็ได้บุญแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
แม้ว่าเราจะไม่ได้เสียเงินสักบาท
ถูกต้องครับ นั่นคือหลักการที่เรียกว่า ปัตตานุโมทนามัย หรือบุญที่สำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนาในส่วนบุญของผู้อื่น เป็นวิธีสร้างบุญที่ง่าย และส่งพลังอย่างไม่น่าเชื่อ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ผมเคยเห็นคุณยายท่านหนึ่ง นั่งรถผ่านโครงการก่อสร้างสะพานของรัฐบาล ท่านก็ยกมือไหว้ท่วมหัวเลยแล้วพูดว่า สาธุ ขอให้สร้างเสร็จเร็วๆ คนจะได้สัญจรสะดวก
โห
ผมเห็นแล้วเข้าใจเลยว่า นี่แหละคือการสร้างบุญได้ทุกที่ทุกเวลาจริง ๆ เพราะบุญไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่กุศลจิตที่ผ่องใสของเรา ที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบัน
แค่นั้นเลยเหรอคะ แม้ว่าเราจะไม่รู้จักคนทำหรือเหตุการณ์นั้นจะผ่านไปนานแล้ว อย่างการไปเห็นโบสถ์เก่าๆ ที่สร้างเสร็จไปเป็นสิบปีแล้ว
ใช่เลยครับ เพราะในวินาทีที่เราเกิดความปีติยินดีนั้น บุญเกิดขึ้นกับเราแล้วทันที
ว้าว
เป็นต้นทุน
โห ฟังดูแล้วง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ แสดงว่าแค่ต้องปรับมุมมองตัวเองนิดหน่อย
ครับ
เริ่มจากข้อแรกคือฝึกยินดีกับเรื่องดีๆ รอบตัวให้เป็นนิสัย พอเห็นใครทำดีปุ๊บ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ให้ฝึกกล่าวสาธุ หรือรู้สึกชื่นชมยินดีในใจทันที
เยี่ยมเลยครับ พอทำบ่อยๆ ใจเราก็จะคุ้นเคยกับความสุข พอใจเราฟูขึ้นมาด้วยความปีติ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สอง
อุทิศบุญทันทีใช่ไหมคะ ในขณะที่จิตยังผ่องใส ใจยังอิ่มเอมอยู่
ใช่เลย
เพราะนั่นเป็นช่วงที่กำลังจิตของเราเข้มแข็งและมีพลังมากที่สุด ก็ส่งต่อความรู้สึกดีๆ นั้นให้คนที่เรารักทันทีเลย
ถูกต้องครับ และสำหรับในพิธีกรรมที่ใหญ่ขึ้น การกรวดน้ำก็ยังมีความสำคัญนะครับ นั่นคือขั้นตอนสุดท้าย ใช้น้ำเป็นเครื่องรวมสมาธิ
อ๋อ
เราให้นิ่งและตั้งมั่นทำให้การอธิษฐานส่งบุญนั้นมีพลังสูงสุด
จริงด้วยค่ะ พอได้เจาะลึกแบบนี้แล้วก็เข้าใจเลยว่า การทำบุญและการอุทิศส่วนกุศลให้มีพลังนั้น แท้จริงแล้วเป็นเรื่องของกำลังใจ คือความตั้งมั่น ความปีติ ไม่ใช่เรื่องของกำลังทรัพย์เสมอไปเลย
ใช่ครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เมื่อเราได้ทำบุญด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ และได้อุทิศไปอย่างตั้งมั่นแล้ว ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ในส่วนของเราอย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ
อืม
ส่วนผลจะเป็นอย่างไร ผู้รับจะอนุโมทนาหรือไม่ นั่นเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเรา แต่เราได้ทำเหตุที่ดีที่สุดจากฝั่งเราแล้วครับ
ก่อนจะจบกันไป อยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ
ครับผม
ว่าถ้าการอนุโมทนา หรือการร่วมยินดีในบุญใหญ่ ๆ มันมีพลังเปลี่ยนภพภูมิได้ขนาดนี้ แล้วถ้าเราลองเอาหลักการนี้มาใช้กับเรื่องเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันล่ะคะ
อืม
แค่การชื่นชมเพื่อนร่วมงานที่ทำโปรเจกต์สำเร็จ หรือยินดีกับคนในครอบครัวที่เจอเรื่องดีๆ แม้จะไม่เกี่ยวกับเราเลย พลังแห่งความยินดีเล็ก ๆ น้อยๆ แบบนี้ มันจะเปลี่ยนบรรยากาศในใจเราและคนรอบตัวเราในแต่ละวันไปได้ขนาดไหนคะ